แม้บางครั้งเราจะทุ่มเทกับการทำบางสิ่งบางอย่างมาก แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะประสบแต่ความสำเร็จเสมอไป เรามีโอกาสที่จะเจอกับความล้มเหลวได้ทุกเมื่อ เชื่อว่าทุกคนคงเคยเจอกับความล้มเหลวที่ทำให้เราเสียใจ อับอาย เสียความมั่นใจไปสักครั้งในชีวิต ซึ่งเป็นเรื่องปกติ ความล้มเหลวสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน เช่นตอน present งาน เปิดร้านใหม่ หรือลงทุน ความล้มเหลวเหล่านี้อาจจะทำให้รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนล้มเหลว และไม่กล้าทำอะไรใหม่ๆอีกเลยคุณเอริก้า แฮนเดม ซึ่งเป็นอาจารย์วิชาฟิสิกส์ดาราศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยอาริโซนา ก็เคยทำการทดลองที่ผิดพลาดมาเหมือนกัน แต่คุณแฮนเดมกลับมองว่าการทดลองทางวิทยาศาสตร์นั้น ความล้มเหลวสำคัญมากในการพัฒนาก้าวต่อไปข้างหน้า เพราะหลักการของวิทยาศาสตร์ คือการพิสูจน์ว่าทฤษฎีของเรานั้นผิดอยู่แล้ว การทดลองใหม่ๆ ก็คือกระบวนการในการค้นพบสิ่งที่มันไม่ได้ผล และความล้มเหลวก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ถ้าเราอยากทดลองอะไรใหม่ๆ ที่นอกเหนือไปจากขอบเขตความรู้เดิมที่มี เราก็ต้องเผชิญกับความล้มเหลวเป็นธรรมดา วันนี้มายจะมาแนะนำวิธีที่ช่วยให้เรา move on จากความล้มเหลว และสร้างความมั่นใจกลับมาใหม่อีกครั้งนะคะวิธีแรก แยกคุณค่าของตัวเองออกจากผลงาน เมื่อเราเจอความล้มเหลว เรามักมีแนวโน้มที่จะคิดว่าความล้มเหลวนั้นจะได้คุณค่าในตัวเราลงไปด้วย เช่นถ้าไม่มีคนสนใจไอเดีย ผลงาน หรือสินค้าของฉันแล้ว แสดงว่าฉันคงเป็นคนที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ความคิดแบบนี้นอกจากจะทำให้เรารู้สึกแย่แล้ว ยังทำให้เราไม่ได้เรียนรู้ และได้ประสบการณ์ใหม่ๆจากความล้มเหลวครั้งนี้เลย คุณแฮนเดมแนะนำว่าแทนที่จะมองแบบนั้น ให้คิดใหม่ว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากประสบการณ์ครั้งนี้บ้าง เรามักจะได้เรียนรู้อะไรดีๆ เวลาที่เจอความล้มเหลวมากกว่าความสำเร็จซะอีก หลังจากที่เจอความล้มเหลวแล้ว คุณแฮนเดมได้ใช้เวลาพักผ่อน แต่ไม่จมอยู่กับความรู้สึกผิดหวัง เพราะเมื่อไหร่ที่จมอยู่กับความล้มเหลว เราจะไม่มีวันกลับไปทำอีกเลย เขาคิดใหม่ว่าการล้มเหลวครั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคุณค่าในตัวเองเลย คนเราทุกคนมีคุณค่า เพราะทุกคนมีส่วนอยู่ในโลกใบนี้ เตือนตัวเองเสมอว่างานก็เป็นแค่สิ่งที่เราลงมือทำ แต่ไม่ได้เป็นตัวที่บ่งบอกถึงคุณค่าในชีวิตของเราทั้งหมด สอง ไม่มีใครสนใจความผิดพลาดล้มเหลวของเราเท่ากับตัวเราเองอีกแล้ว ทุกคนต่างก็มีเรื่องราว มีความกังวลของตัวเอง ถ้าตอนนี้เรากำลังกังวลเรื่องของตัวเองอยู่ คนอื่นเขาก็กำลังกังวลเรื่องของตัวเองอยู่เหมือนกัน ไม่มีใครมาคอยนั่งคิดเรื่องของเราหรอกค่ะ เรามักจะหลงคิดไปเองเสมอ ว่าคนอื่นจะมาใส่ใจเรื่องของเราอะไรมากมาย ลองสังเกตง่ายๆ ว่าเราคิดถึงเรื่องของคนอื่นบ่อยแค่ไหนในชีวิตแต่ละวัน ส่วนใหญ่ก็แทบจะไม่คิดเลย คิดแต่เรื่องของตัวเองซะมากกว่า ดังนั้นทุกคนก็เป็นเหมือนกันนั่นแหละค่ะแต่ทีนี้ถ้าเราไปเจอเพื่อนบางคนที่ทำให้เรารู้สึกแย่กับความล้มเหลวของตัวเองมากขึ้น หมายคิดว่านั่นเป็นสภาพแวดล้อมที่ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ ในเมื่อเวลาเจอความล้มเหลว เราก็เฟลของเราอยู่แล้ว ถ้ายิ่งมีเพื่อนที่มาตอกย้ำให้เรารู้สึกแย่กว่าเดิมก็คงไม่ดี รีบพาตัวเองออกมาจากสภาพแวดล้อมเหล่านั้นดีกว่า ให้มองว่าอย่างน้อย ความล้มเหลวก็อาจจะเป็นตัวคัดกรองคนรอบข้างของเราได้ด้วยเหมือนกัน ว่าใครที่จะอยู่เคียงข้างเราจริงๆ เวลาที่เราล้มไม่ใช่มาซ้ำเติม สาม สร้างรายการ To Do List เพื่อเสริมความมั่นใจอีกครั้ง เมื่อไหร่ที่เราตั้งเป้าหมายใหญ่ๆ ให้เราแบ่งออกเป็นเป้าหมายย่อยไปทีละ step ที่เราสามารถทำให้สำเร็จไปทีละขั้นได้ ค่อยๆ ลงมือทำไปทุกวัน ปกติในรายการ To Do List ของเรา อะไรที่ง่ายๆ ทำไม่ยาก เราก็จะลงมือทำเลยโดยไม่คิดอะไรมาก แต่เราสังเกตดูสิคะว่างานไหนที่เรารู้สึกไม่ค่อยอยากทำ เก็บไว้ท้ายๆตลอด งานเหล่านั้นมักจะเป็นงานที่สำคัญมากในระยะยาว เช่นการสร้างเว็บไซต์ทำธุรกิจ เขียนแบบแผน marketing เป็นงานที่ดูไม่ค่อยน่าทำ แต่สำคัญและส่งผลกระทบในชีวิตของเราอย่างมาก แต่สาเหตุที่เราไม่กล้าทำ เพราะรู้สึกกังวลหรือกลัวว่าจะผิดหวัง กลัวว่าจะล้มเหลว แสดงว่ามันก็ต้องเป็นงานที่ท้าทายระดับหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกลังเลได้ ให้ระวังงานที่ชอบผัดวันประกันพรุ่งเหล่านี้ไว้ให้ดี ถามตัวเองเสมอทุกวันว่างานไหนที่เราไม่อยากทำมากที่สุด แล้วทำไมถึงไม่อยากทำ ถ้าล้มเหลวแล้วจะเกิดอะไรขึ้น เรากลัวอะไร อาจจะผิดหวังขายหน้าเล็กน้อย แล้วยังไงต่อ เราสูญเสียอะไรบ้างถ้าเราจินตนาการถึง worst case scenario ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ แล้วเราคิดว่าเรารับได้ ก็ให้รีบเปลี่ยนมาลงมือทำเป็นอันดับแรกๆเลย ยกตัวอย่างในการอ่านหนังสือสอบ ต่อให้สอบตก ชีวิตของเราก็ยังดำเนินต่อไป ไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตาย การคิดแบบนี้ช่วยลดความกังวลไปได้เยอะเลย ถ้าเราเอาชนะใจตัวเอง แล้วลงมือทำงานที่ท้าทายเหล่านี้ได้ทุกวัน ได้ลองทำอะไรใหม่ๆ ที่ต้องใช้ความพยายาม และความกล้าสักหน่อย มันจะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจในการทำงานชิ้นที่ใหญ่ขึ้นให้เราได้สี่ ให้รางวัลตัวเองบ้าง ถ้าเราทำงานเรื่อยๆ ต่อไปไม่หยุดพักเลย เราจะยิ่งคาดหวังและผิดหวังได้มากขึ้น ถ้างานนั้นผิดพลาด ทุกวันหลังจากที่ทำเป้าหมายอะไรก็ตามสำเร็จ ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน แต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันเป็นงานที่เอาชนะใจตัวเองในระดับหนึ่ง ก็อย่าลืมให้รางวัลตัวเองเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะ เพื่อจะได้เสริมความมั่นใจของเราไปด้วย และสุดท้าย ข้อที่ห้า เชื่อมั่นในโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในอนาคต ความรู้สึกผิดหวังหลังทำงานผิดพลาด มีความสัมพันธ์ตรงไปตรงมากับระดับความพยายามที่เราตั้งใจลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง ยิ่งงานนั้นต้องใช้ความพยายาม และเป็นงานที่สำคัญมาก ถ้างานนั้นล้มเหลว เราก็ยิ่งมีโอกาสที่จะเฟลได้มากขึ้น ถ้าหากเรารู้จักแยกตัวตนของเราออกมาจากความล้มเหลวเหล่านั้นได้มากเท่าไหร่ เราจะยิ่งค้นพบถึงความนิ่งสงบในใจของตัวเองได้มากเท่านั้น ถ้าไม่มัวแต่ไปนั่งทุกข์ร้อนใจกับความล้มเหลวเหล่านั้น ถ้าเราผ่านความล้มเหลวหนักๆไปได้แล้ว เราก็สามารถผ่านทุกอย่างในชีวิตไปได้ด้วยเช่นกัน ยังไงโลกใบนี้ก็ยังหมุนต่อไปไม่หยุด อย่าปล่อยให้ความล้มเหลวมาหยุดเราได้ มาเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ